สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าทุกคนเป็นสาย Simulation หรือว่า Life Simulator ที่ชอบเกมให้เรานะคะได้ใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริง อย่างการทำฟาร์มสร้างบ้านเลี้ยงคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าจำลองชีวิตแบบอิสระนะแอดมินเตรียมมาให้ครบเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปดู สิบห้า เกมมือถือแนวจำลองชีวิต ที่น่าลองที่สุดประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เกมที่หนึ่งนะคะ Coach Bus Simulator Vietnam เป็นเกมจำลองการขับรถบัสโค้ชแบบสมจริง ที่ให้เราได้นั่งหลังพวงมาลัยโค้ชขนาดใหญ่ และก็ลุยไปตามเส้นทางจริงๆในสไตล์เวียดนามโดยเกมก็จะมีทั้งเมืองใหญ่ท้องนาและก็ภูเขาจุดเด่นก็คือมันเหมือนเราเป็นคนขับรถจริงมากกว่าแค่เกมขับรถธรรมดานะคะเพราะว่าทุกคนต้องคอยคิดวางแผนควบคุม แล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จทุกบรรทัดทางแน่นอนว่าทุกคนจะขับรถโค้ชบัสข้ามเมืองตามเส้นทางยาวๆรับส่งผู้โดยสารตามจุดหยุดจริง ติดตามตารางเวลานะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรนะ เก็บเงินจากการทำภารกิจเพื่ออัปเกรดรถได้ระบบนี้ช่วยให้ทุกคนเล่นและรู้สึกเสมือนเป็นคนขับรถจริงๆนะคะและกราฟิกทำออกมาได้สมจริงสุดๆนะ ถ้าใครชอบแนวรถบัสดาวน์โหลดกันดูค่ะ เกมสองค่ะ อาร์ วี Camper Simulator เป็นเกมจำลองนะคะที่เราจะได้ใช้ชีวิตในรถบ้านแบบ อาร์ วี นะ ที่เราจะได้ออกเดินทางบนแผนที่เปิดธรรมชาติเต็มรูปแบบ ใช้รถบ้านของเรานะคะที่เป็นทั้งยานพาหนะและก็ที่พัก และผจญภัยแบบ off grid ในโลกกว้าง หลักๆนะคะ ทุกคนสามารถปรับแต่งแล้วก็อัปเกรดรถบ้านตามสไตล์ อย่างเช่นเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์พื้นจัดของตกแต่งต่างๆ ได้ตามใจชอบนะคะหลังจากนั้นก็ออกไปสำรวจโลกกว้างขับรถผ่านเส้นทางชนบทภูเขาป่าไม้ทะเลทรายแต่ละเส้นทางนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าออกไปเที่ยวจริงๆเลยนะเพราะทั้งภาพแล้วก็ sound ทำบรรยากาศออกมาได้ดีค่ะชอบจำลองการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันได้นะคะ เกมสาม My Food Truck Simulator เกม Simulation แล้วก็จำลองธุรกิจ food truck ที่ให้ทุกคนได้สร้างและก็บริหารร้านเป็นของตัวเองนะคะเริ่มจาก food truck เล็กๆนะคะ จนกลายเป็นเครือร้านดังทั่วประเทศ ทุกคนจะได้ทำหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการปรุงเมนูเด็ดต่างๆ อย่างเบอร์เกอร์ ทาโก้ ฮอทดอก แล้วก็อีกมากมายเสิร์ฟลูกค้าตามออเดอร์ ต้องจัดการวัตถุดิบให้เพียงพอตลอดวัน แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ ทุกคนต้องจัดการร้านและก็รายได้ด้วยตั้งราคาขายให้เหมาะสมคุมสต็อกวัตถุดิบเพื่อกำไรสูงสุด บริหารเงินเพื่อขยายเมนู หรือว่าซื้อ truck ใหม่ให้ใหญ่ขึ้น ยังไม่หมดนะคะ ถ้าทุกคนทำไม่ไหว ตัวเกมก็สามารถจ้างพนักงานมาช่วยในการเสิร์ฟแล้วก็ทำอาหารได้ ซึ่งทำให้บริการเร็วขึ้น รับเงินได้มากกว่านะ ไปเกมสี่นะคะ Comic Book Store Simulator เกมนี้จะให้เราได้สวมบทบาทเป็นเจ้าของร้านหนังสือการ์ตูนสุดเท่ที่เริ่มจากร้านเล็กๆ แล้วก็เติบโตให้เป็นจุดนัดพบของคนรัก comic ทั่วโลก ระบบการเล่นนะคะเข้าใจง่ายเลยนะ ทุกคนเริ่มจากร้าน comic เล็กๆ เลือกลิขสิทธิ์การ์ตูนที่จะขาย ตั้งราคาแล้วก็จัดชั้นขายอย่างชาญฉลาด หาฉบับพิเศษแล้วก็ฉบับ limited ที่ขายได้แพง ก็เอามาไว้ในร้านได้นะ เกมก็มีให้จ้างพนักงานนะคะ ที่จะช่วยจัดชั้นแล้วก็คิดเงิน ดูแลความสะอาดร้าน แล้วก็จัดการปัญหาอย่างเช่นลูกค้ายุ่งยากนะคะ และไม่เพียงแค่นั้นตัวเกมยังสามารถจัดกิจกรรมขยายร้าน ซึ่งสามารถจัดงานเซ็นลายเซ็นนักวาดนะคะ หรือว่ากิจกรรมพิเศษขยายพื้นที่ร้านเพื่อเพิ่มโซนใหม่ ถ้าสนใจดาวน์โหลดกันดูนะคะ เกม ห้า Ranch Farm Animal Simulator เกม Simulation Farming แล้วก็ Ranch Life ที่ให้เราได้จำลองชีวิตเป็นชาวฟาร์มเต็มรูปแบบทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกพืช ดูแลฟาร์ม แล้วก็ขยายพื้นที่ในโลกเปิด ระบบการเล่นหลักๆนะคะ เข้าใจได้ง่ายเลยนะ ทุกคนจะได้เลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิด อย่างแพะ วัว แกะ กระต่าย เป็ด ม้า ดูแลอาหารสุขภาพ ผลิตผลของสัตว์ทุกวัน ด้านการปลูกพืชแบบเรียลไทม์นะคะ ก็เตรียมดิน ปลูก รดน้ำ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเองตามจังหวะการเล่น แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ยังสามารถขับรถแทรกเตอร์แล้วก็ขนของได้ ควบคุมแทรกเตอร์ เครื่องจักร แล้วก็ขนสินค้าจากฟาร์ม เพื่อนำไปขายหรือว่าเก็บไว้ใช้เองได้ค่ะ สภาพอากาศในตัวเกมนี้นะคะ จะไม่เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวันแดดดีหรือว่าฝนตกพายุเข้า ทุกการเล่นนะคะ ทุกคนก็จะมีเรื่องให้จัดการและก็วางแผนอยู่ตลอดค่ะ เกม หก Substance Syndicate เกม Simulation Tycoon ที่ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นเจ้าของธุรกิจใต้ดิน ที่ต้องเริ่มจากศูนย์ แล้วก็ค่อยสร้างเป็นอาณาจักรของตัวเองนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีเงินไม่มีสินค้าหรือว่าการเชื่อมต่อใดๆ ทุกคนต้องปลูกผลิตขายแล้วก็ขยายกิจการ เพื่อเอาเงินมาอัปเกรดระบบแล้วก็ครอบครองเมืองให้ได้ เมื่อปลูกผลผลิตสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปขายให้ลูกค้าที่ต่างกันเพื่อทำกำไร หลังจากนั้นถ้ามีเงินมากขึ้นก็ไปขยายธุรกิจสร้างเครือข่าย เปิดสำนักงานหน้าร้าน จ้างคนงานแล้วก็ตัวแทนขาย อัปเกรดระบบผลิตแล้วก็เครือข่ายในการจัดการจำหน่ายค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังพวกตำรวจนะคะ ที่เขาจะคอยจับตา ถ้าเราทำกิจกรรมหรือว่าผิดกฎหมายมากเกินไปอาจโดนตามล่าได้นั่นเองค่ะ เจ็ด ค่ะ Parcel Delivery Simulator เป็นเกม Simulation Logistics นะคะแน่นอนก็จะรับบทบาทเป็นเจ้าของธุรกิจส่งพัสดุ ตั้งแต่รับพัสดุ คัดแยก ส่งถึงมือลูกค้า ซึ่งทุกคนจะได้จัดการทั้งคลังสินค้า ทีมงาน ยานพาหนะ และก็เส้นทางในการจัดส่ง สร้างบริษัทส่งพัสดุ ในตอนแรกทุกคนจะรับบทบาทเป็นพนักงานส่งพัสดุธรรมดา แต่พอหัวหน้าหยุดงาน เราก็ต้องดูแลทางบริษัทเอง ตั้งแต่รับพัสดุถึงบริหารลูกน้องกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือต้องรับพัสดุจากสถานที่ต่างๆ จัดเก็บแล้วก็คัดแยกพัสดุในคลังให้เป็นระเบียบโหลดพัสดุลงรถหรือว่ายานพาหนะต่างๆ แล้วก็ส่งไปยังบ้านลูกค้า สำนักงานหรือว่าจุดรับทั่วเมืองนั่นเอง ด้านตัวเกมก็มีให้อัปเกรดยานพาหนะ เพิ่มพนักงานหรือว่าปรับปรุงคลังสินค้าได้นะคะ เกมที่ แปด Caucasus Parking คือเกมมือถือแนวจำลองการขับรถแล้วก็จอดรถแบบสามมิติที่จะให้เราทดสอบทักษะการขับรถจริงในสภาพแวดล้อมเมืองท้องถิ่นของภูมิภาคโคเคซัสนะคะมันคือเกมที่ไม่ใช่แค่ขับรถรอบๆแต่เป็นเกมที่ต้องค้นหาที่จอดแล้วก็ต้องจอดให้แม่นยำตามจุดที่กำหนดซึ่งทำให้เพลิดเพลินนะคะแล้วก็ท้าทายไปพร้อมกันแต่ละด่านก็จะสุ่มแผนที่นะคะที่เราต้องขับรถไปหาพื้นที่จอดที่มีเครื่องหมายสีเขียวแล้วก็ต้องจอดล้อหน้าให้ตรงกับจุดนั้นด้านยานพาหนะนะคะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบก็สามารถตกแต่งสีได้นะคะเพิ่มล้อสร้างสไตล์รถให้แตกต่างไม่ว่าจะเป็นลุคสดใสหรือว่าแบบสายลุยจริงจังก็ได้ค่ะ เกม เก้า Life Bus Simulator เป็นเกมแนวจำลองการขับรถบัสที่เน้นความสมจริงของการขับขี่แล้วก็บรรยากาศเสมือนอยู่หลังพวงมาลัยจริงๆ ทุกคนนะคะจะได้ขับรถบัสในภูมิประเทศเสมือนจริงนะในทิวทัศน์ในบราซิล มีระบบเวลากลางวันแล้วก็กลางคืน ระบบผู้โดยสารและก็ถนนหลากหลายสภาพให้เราได้ทดสอบทักษะการขับขี่นั่นเองค่ะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาเกียร์อัตโนมัติหรือว่าแบบ manual ระบบการสะเทือนตอบสนองจริง แล้วคุมพวงมาลัยแบบตอบสนองไวซึ่งทำให้มันไม่ใช่แค่เกมจิ้มๆธรรมดานะแต่จะให้ feel เหมือนขับรถจริงๆค่ะและเมื่อทุกคนขับรถผ่านเมืองหรือว่าชนบทก็จะเห็นพื้นผิวถนนแล้วก็ภูมิประเทศที่สร้างเสริมประสบการณ์ขับขี่ได้ดี เกมที่ สิบ ค่ะ Truck Simulator Big Rigs ในเกมนี้เป็นเกมจำลองการขับรถบรรทุกนะคะ ที่ให้เราได้ขึ้นขับรถบรรทุกใหญ่แบบอเมริกัน ในโลกเปิดขนาดใหญ่นะพร้อมทั้งระบบการขับขี่ที่สมจริง แล้วก็เส้นทางหลากหลายให้เราได้ลุยไปทั้งเมืองหลวงนะคะภูเขาแล้วก็สะพานค่ะ เกมนี้จะพาทุกคนจากคนธรรมดาไปสู่การเป็นนักขับรถบรรทุกของบริษัทขนส่งที่สามารถขยายธุรกิจซื้อรถบรรทุกหลากหลายคันโรงจอดรถคลังสินค้า แล้วก็พื้นที่สร้างรายได้ได้ตัวเอง ก็เป็นหนึ่งตัวเกมที่มีความสมจริงมาก ทั้งเรื่องของน้ำหนัก สินค้า ฟิสิกส์รถ ระบบกลางวันกลางคืน แล้วก็สภาพอากาศ มีเสียงเครื่องยนต์เสมือนจริง พร้อมตอบสนองเวลาเร่งเบรกแล้วก็เลี้ยวได้ดีมากๆค่ะ เกมที่ สิบเอ็ด Fast Food Revolution เกม Simulator ชั่วโมงงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เราจะได้ลองทำงานตั้งแต่รับออเดอร์ ปรุงอาหารเสิร์ฟให้กับลูกค้าในรูปแบบสามมิติที่น่ารักและก็สนุกนะ ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนจะได้รับออเดอร์ที่ลูกค้าก็จะสั่งเมนูต่างๆ อย่างเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายน้ำอัดลม เราก็ต้องทำทุกส่วนเลยนะคะเรื่องของการปรุงอาหารวางส่วนผสมลงบนเตาย่าง ทอดมันให้กรอบจัดเมนูให้ตรงกับคำสั่งต้องจัดการเวลาแล้วก็ลำดับงานให้ถูกต้อง เพื่อทำให้ลูกค้าพอใจ เกมจะให้ feel simulator ร้านอาหารเต็มตัว เหมือนเรากำลังอยู่ในครัวจริงๆ จัดการทุกอย่างตั้งแต่การสับเบอร์เกอร์จนเสิร์ฟกันเลยนะคะ ถ้าชอบในรูปแบบนี้ดาวน์โหลดกันดูค่ะ เกม สิบสอง ค่ะ High School Simulator เป็นเกม Action แล้วก็ Simulation ชีวิตในโรงเรียนแบบ Open World ที่ทุกคนจะได้สวมบทบาทเป็นนักเรียนมัธยมภายในโรงเรียนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เลือกได้เองว่าจะเป็นชีวิตนักเรียนธรรมดา หรือว่าจะสร้างเรื่องสุดป่วนในเมืองก็ได้ ทุกคนก็สามารถเดินเล่นในโรงเรียนนะคะ เข้าชั้นเรียนไปสนามกีฬา หรือว่าจุดต่างๆภายในเมืองรอบๆได้อย่างอิสระค่ะ และไม่ใช่แค่เดินเล่นเฉยๆนะคะ ทุกคนสามารถเริ่มบทสนทนากับ เอ็น พี ซี ตัดสินใจแบบใจดีหรือว่าเลือกป่วนเกมก็ได้ แล้วหากทุกคนอยากเล่นแบบ hardcore นะคะ ตัวเกมนี้จะใส่ระบบอาวุธให้ด้วย มีตั้งแต่ค้อนดาบปืน ให้เราได้เล่นฉากป่วนต่างๆในเมืองค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือตัวเกมมีระบบปรับแต่งตัวละคร ทางเพศ ทรงผม และก็ชุด เพื่อให้ตัวละครนะคะ มีสไตล์ของเราเอง เกม สิบสาม Sitampy Story เกมแนว Life Simulation ผสมกับ อาร์ พี จี แล้วก็ Romance ที่เราได้ใช้ชีวิตในเมืองซีแทมปินะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มในการหาเงินจ้างงานทำฟาร์ม สร้างความสัมพันธ์ไปจนถึงจีบสาว แต่งงานมีลูกแล้วก็สร้างครอบครัว เกมนี้มีกราฟิกแบบ Pixel Art อนิเมะอบอุ่นนะคะ ที่มาพร้อมด้วยโลกเปิดเต็มไปด้วยเรื่องราวตัวละคร ให้เราได้เลือกใช้ชีวิตได้อย่างอิสระค่ะ ระหว่างทางทุกคนก็จะได้พบกับเพื่อนใหม่ งานแปลกๆ ความรักชีวิตครอบครัวจนกลายเป็นชีวิตใหม่ที่เราเลือกเองได้ ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มปลูกพืช ทำงานหลากหลายอาชีพ หาไอเทม ทำ craft ตกปลาล่าสมบัติ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้เลยนะ เกมที่ สิบสี่ Living Alone ทรี คือเกมแนว Simulation Life อาร์ พี จี ที่ให้เราได้ลองใช้ชีวิตจริงจังเป็นนักเรียนที่ต้องอยู่คนเดียวในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะในกรุงโซล ทุกคนจะเริ่มชีวิตจากห้องเช่าชั้นใต้ดินแคบๆ และต้องต่อสู้กับการใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตั้งแต่การหาเงิน ทำงานพาร์ทไทม์ไปจนถึงจบการศึกษาแล้วก็สร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ต้องจัดการชีวิตพื้นฐานเลยนะคะ อย่างเช่นการหาเงินจากงานพาร์ทไทม์เพื่อจ่ายค่าเช่าในการเรียน ค่ากินอะไรต่างๆนะคะ ปรับสมดุลเกรดการเรียนทักษะแล้วก็ระดับโดพามีน ใช้เวลาให้คุ้มระหว่างเรียนงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัว จัดการการเงินให้ได้ก่อนเวลาเรียนจบค่ะ ชีวิตในเกมไม่ใช่แค่เดินไปรับภารกิจนะคะ แต่ทุกคนต้องวางแผนเวลาทรัพยากรอย่างแท้จริง เพื่ออยู่รอดและก็เติบโตค่ะ เกมที่ สิบห้า Design Home เป็นเกมแนวตกแต่งบ้านและก็ออกแบบภายใน จะได้สมบทบาทเป็นมัณฑนากรดีไซเนอร์ตกแต่งบ้านจริงๆ ในเกมนี้จะได้ออกแบบทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ สวน แล้วก็พื้นที่อื่นๆ ก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งที่มาจากแบรนด์จริงในโลกแฟชั่นจริงนะคะ ตัวเกมก็จะให้โจทย์ในการตกแต่งห้องตามธีมที่ต่างกันนะ เช่นห้องนั่งเล่นในสไตล์โมเดิร์น หรือว่าห้องนอนอบอุ่น แล้วเราก็สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ ไฟ พรมผ้าม่าน และของตกแต่งเพื่อสร้างสรรค์ห้องที่สวยงามตามใจเลย และบอกเลยว่าของตกแต่งมีให้เลือกหลากหลายสไตล์แล้วก็แบรนด์จริงมากกว่า หกสิบ รายการนะคะ ใครชอบแนวดีไซน์นะคะ หรือว่าตกแต่งห้องบ้านอะไรแบบนี้ดาวน์โหลดกันดูค่ะ และนี่ก็คือ สิบห้า เกมมือถือแนวจำลองชีวิตประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถ้าใครเจอเกมที่ชอบ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่ามีเกมไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะมีเกมน่าเล่นอะไรมาแนะนำอีก ก็อย่าลืมมารับชมกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ